สิบเจ็ด อยู่ที่แบริ่ง อันนี้ก็มารับออเดอร์ที่สิบแปดนะครับอยู่ที่อาเวนิว โอ้โหบรรยากาศดีเลยครับ บรรยากาศดี ไปลุย ตอนนี้ก็มาสรุปยอดนะครับ จากตั้งแต่แปดโมงครึ่ง จนถึงหนึ่งทุ่ม ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่ม สิบเก้าเอ้ยหนึ่งทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที หยุดไป พักไปห้าชั่วโมง เดี๋ยวนี้มารวมยอดนะครับ รวมยอดวันนี้ วิ่งไปสิบ สิบแปดงาน รายได้หกร้อยสี่สิบสองบาทครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้